แมนยูรักเท่าไรก็เขียนมาต้นสังกัดดาวยิงเป้าหมายเผยค่าตัวที่ต้องการแล้วท้าให้ทีมดังพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอ โคเรโยดามัญญาสื่อดังแดนฝอยทองรายงานว่ารุยข้อตาประธานสโมสรเบนฟิกายักษ์ใหญ่ลีกโปรตุเกสเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะยอมทุ่มเงิน หกสิบเก้า ล้านปอนด์ สามพันสามสิบหก ล้านบาทตามที่พวกเขาต้องการ เพื่อคว้าตัวกอนซาโล รามอสดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปี ไปเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แหล่งข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้เบนฟิกาเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอคว้าตัวกอนซาโล รามอสจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทจากสโมสรหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อมาแล้ว ซึ่งคาดว่าจะเป็นแมนยูแต่ล่าสุดรูข้อตาเชื่อว่าปีศาจแดงน่าจะขยับเข้าใกล้กับตัวเลขที่ตั้งค่าตัวไว้ หกสิบเก้า ล้านปอนด์หากมีการยื่นครั้งต่อไป ทั้งนี้แมนยูเคยมีข่าวว่าอยากได้กอนซาโล รามอสมาเสริมแดนหน้าตั้งแต่ตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ติดปัญหาด้านงบประมาณที่จำกัดทำให้ต้องเปลี่ยนแผนไปยืมตัววอลเวงฮอตจากเบอร์ลีด้วยสัญญาระยะสั้น หก เดือนแทน ฤดูกาลล่าสุดกอนซาโล รามอสกดไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู สิบสอง แอสซิสต์จาก สี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการพาเบนฟิกาคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสและยังเข้าถึงรอบ แปด ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ขณะที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็แจ้งเกิดกับทีมชาติโปรตุเกสด้วยการทำแฮตทริกในรอบ สิบหก ทีมที่ถล่มสวิตเซอร์แลนด์ หกต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามแมนยูยังต้องลุ้นแย่งตัวกอนซาโล รามอสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเงินหนาจากลีกเอิงฝรั่งเศสที่ต้องการหาตัวแทนลิโอเนเมสซี่ซึ่งหมดสัญญาย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่ในศึกเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐอเมริกาเช่นกัน